อน มาดูครับ จะรอดสักกี่ต้นครับ อันนี้ ไม่รอดแล้วครับเหลืองแล้ว สองต้นนี้ยังพอลุ้นไหมฮะเพื่อนๆเหลืองๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ก่อน นี่ครับต้นนี้เพื่อนๆชัดเจนมากเขาแตกหน่อนี่นะครับ นี่ครับ เราก็จะเอาเขาลงดินแล้วครับวันนี้ เตรียมดินใส่ถุงมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ เตรียมใส่ถุงมาเรียบร้อย อันนี้ ไม่ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเป็นไม้ค้ำแล้วกันนะครับเพื่อน อย่างนี้เป็นไม้ค้ำแล้วกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ค้ำไว้ค้ำไว้ เขาก็ปลูกใส่เลนเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เราก็ยังไม่สบายใจนะครับ เราก็ยังจะอบเขาไว้ ติดน้องเพื่อนเนาะ ครับ อบให้ชัวร์ครับ ว่าเกิดแน่นอน เดี๋ยวหามุมกันครับ มันจะสูงเกินไปไหมนะครับ ให้อยู่ตรงกลางเลยโอ้ได้พอดีเลยครับเพื่อนขออบไปสัก 2-3 วันนะครับ แล้วจะเอาออกนะ ยิ่งร้อนชื้นยิ่งดีครับไผ่ยิ่งแตกนะเพื่อนนะ สูตรนี้ <laughs> กับไผ่ที่เราตอนไม่เกิดเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จเฉยเลยฮะ เพื่อน แต่ถุงดำปลูกง่ายจัง นี่ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาปักชำนะครับกิ่งที่เราอบไว้ในที่ร้อนชื้นนะครับก็คือในโอ่งเนี่ยจากไผ่ลำใหญ่ๆที่เราเคยพาเพื่อนไปดูเนาะเราก็ตอนไว้ด้วยนะครับไม่รู้ว่า ตอนจะเกิดบ้างไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เราเดินไปดูกันนะครับสำหรับการ เพาะไผ่ด้วยการอบโอ่งนะครับวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ4กิ่งเป็น1กิ่งนี่ก็ดีใจแล้วครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ